นักสำรวจของเฮา บ่ฮอดน้ำง่ายดอก สำรวจทุกหม่อง เย็นบ่ลูก โอ้ย มื้อวานตอนแลงบ่ได้พามาเล่นน้ำ มันฮ้อนแฮง หน่อไม้ไฟไหม้ พอแล้ว คือหน่อน้อยแท้
ไปเทื่อละตัวสองตัวไป ไปโก้ อีโก้นี่ไปยากเด้ กูสิไปเอาแบบไม้ไปรอบไปเฮ็ดห้องมันสิซักงู แก้ไว้แล้ว เฮ็ดหยังกิน ปลาหยังจะกินหยัง หอมก็บ่มี อ๋อใส่ สิอ๋อ อยากอ๋อปลาจ้ำ
มาเด้อลูก มาเด้อ ลมหนาวขึ้นมาแม่ ไปเมือ ไป ไป ไปเมือ เมือ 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 กลับบ้านกันครับ ไป ไป หมดเวลาเล่นแล้วลูก ไปแล้ว ไปกินข้าว ไป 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 ลมหนาวไปลูก ไป ไป โอ้ย ซิดน้ำใส่แม่ โอ้ย อาบน้ำจังใด อาบน้ำคือเป็นสีแดง ย้อมสีพร้อม ปะติโท กลับบ้านแล้วครับผม อู้ย สวยแล้ว กำลังฮ้อนลูก ไป กลับเมือบ้านไปกินข้าว